สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเฉาก๊วยนมสดกินเองกันจ้า วัตถุดิบก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ มีแค่ 3 อย่างเองแค่นั้นเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมจ้า เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าปล่อยให้เขาไหม้เนาะ ส่วนน้ำตาลทรายแดงเขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขาค่ะ เราว่านะ ก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกเนาะ ก่อนที่จะเดือดอะ ไม่ใช่สุก ก็ต้องคนเรื่อยๆด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อเนาะ ก็คนไปจนกว่าเขาจะเดือดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแบบนี้ เราก็คนไปอีกหน่อยนึงนะคะ แบบให้เขาเดือดเต็มที่ แต่ก็อย่าเปิดไฟแรงนะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ กลิ่นมันไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยเนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงพักไว้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นเฉาก๊วยนะคะ ที่ร้านไทยมีขายค่ะ ราคา 37 โครนค่ะ อันนี้เฉาก๊วยเราก็จะเอามาตัดเองเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดกระป๋องก่อนจ้า นี่เป็นผู้หญิงที่สามารถเปิดกระป๋องเองได้จ้า เป็นไง พอเทน้องออกมาน้องก็จะเป็นดึ๋ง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 นะคะ เทใส่ภาชนะของเราก่อนเลยนะคะ น้องก็จะเป็นดึ๋งดึ๋งแบบนี้ เขาเป็นสำเร็จมาแล้วค่ะ เราก็แค่เอามาหั่นเนาะ เฉาก๊วยนมสดเป็นอะไรที่ทดแทนชานมไข่มุกได้มากเลยค่ะ บางทีอยากจะกินชาไข่มุกแต่ขี้เกียจทำ ขี้เกียจต้มไข่มุกก็ใช้แค่เฉาก๊วยค่ะ แค่นั้นเลยง่ายๆ ไม่อ้วนด้วยหรือเปล่า น้ำตาลนี่คือตัวอ้วนเลยนะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ อย่าหั่นใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปนะ ถ้าเล็กเกินไปมันก็จะไม่อร่อยเนาะ ใหญ่เกินไปมันก็กินลำบากอะ อาจจะต้องใช้หลอดดูดขึ้นมาแล้วก็ต้องใช้แรงเยอะ ก็เอาเป็นว่าชิ้นพอคำนะคะ <laughs> หั่นไปเรื่อยๆละค่ะ วันนี้พี่สาวสุดที่รักจะมากินข้าวที่บ้านนะคะ เพื่อเลี้ยงส่ง เพราะว่าเราจะย้ายบ้านวันพุธนี้แล้ว เราก็เลยพากันมากินข้าวกัน ก็เลยจะทำให้พี่สาวสุดที่รักกิน ที่จริงเมนูนี้เราเคยทำให้พี่กินที่ทำงานแล้วล่ะค่ะ พี่ที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละ ก็เป็นพี่รักเราเนาะ เขาก็มีอะไรเขาก็จะเอามาแบ่งเรา เวลาไม่สบายเขาก็จะเอาข้าวเอายามาส่งให้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่คนในครอบครัว แค่มารู้จักกันที่สวีเดนค่ะ แล้วก็เมืองนี้ด้วย พี่แกน่ารักมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะคะ เทลงไปใส่เฉาก๊วย แล้วก็คนน้องให้เข้ากันจ้า เพราะว่าเราจะยังไม่ได้กินวันนี้เนาะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราอยากให้ไอ้เฉาก๊วยอะเขาดูดน้ำเชื่อมเข้าไป เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะดูดเข้าไปหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละค่ะ อยากให้เฉาก๊วยมีรสชาติหวานหน่อยนึงเนาะ ก็เลยใส่กล่องปิดฝาไว้จ้า ผ่านไป 1 คืนกับ 1 วันค่ะ อันนี้เราก็ทำน้ำเชื่อมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเสียดายน้ำเชื่อมอันเนี้ยมันไม่เหนียวสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้มันเป็นลายข้างขวดไม่ได้เนาะ ก็ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เฉาก๊วยไปก่อนเลยอันดับแรก ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ทำให้พี่ก็จะเป็นพิเศษหน่อย พิเศษใส่ใจด้วยนะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปหน่อยนึง ตามด้วยน้ำแข็งจ้า เราไม่มีน้ำแข็งก้อนเล็กเนาะ ก็ได้เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่จ้ะ แล้วก็ใส่นมลงไปค่ะ โปะด้วยเฉาก๊วยอีกรอบนึง ทำกินเองไม่ต้องขี้เหนียวจ้า ต่อให้ทำขายก็ไม่ขี้เหนียวนะ โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เฉาก๊วยนมสดสูตรง่ายๆของเรา เป็นยังไงคะ น่าทานไหม ง่ายหรือเปล่า ไปลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย